กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมที่วันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ เราจะมาเปิดในส่วนตัว Lucky Draw ตัวใหม่กันนะผมกับปืน QXR Legendary กับตัวละคร Skyla ผมในทีมของคริสต์มาสเพราะฉะนั้นแล้วก็มาเปิดกันเลย โดยภายใน Lucky Draw คราวนี้ผมก็แน่นอนว่าเป็นปืน SMG กระบอกใหม่ล่าสุดผมที่กำลังเป็น meta อยู่ในช่วงนี้ผมกับปืน QXR ในส่วนของรายละเอียดของตัวปืนนะผมใครที่อยากจะรู้การปรับแต่งของตัวปืน ก็แน่นอนว่าพี่ลิงก็ทำคลิปรีวิวแบบละเอียดแล้วใครสนใจก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะ ของรางวัลพิเศษรองลงมาผมก็คือตัวละครสกายร่าในทีมซันต้าผม เรียกได้ว่าน้องนี่น่ารักมากผมน่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวละครหลายๆตัวที่หลายๆคนเนี่ยน่าอยากจะได้ในการครอบครองเลยนะ และของที่เหลือผมก็เป็นอุปกรณ์จิปาถะต่างๆผมอย่างเช่นตัว Calling Card กระเป๋าในทีมของซันต้าปีนี้ผม ปืน QQ9 ลายใหม่ ตัวโดดล่มโดดล่อนลายใหม่ ปืน J358 ผมที่เป็น skin คริสต์มาส ชามที่เป็นขนม candy แล้วก็อย่างสุดท้ายผมที่สายสะสมเหมือนกัน กับตัวมีด Combat Axe ครับผมลายคริสต์มาสของปีนี้ เอาล่ะได้เวลามาเปิดกันแล้วผมกับกล่องสุดท้ายประจำปี 2020 นี้ผม นี่น่าจะเป็นกล่องสุดท้ายเลยผมกล่องหน้าเนี่ยน่าจะมาประมาณสักช่วงต้นปีหน้าผมก็คือวันที่ 1 ถึงวันที่ 2 มกรานะ ก็มาดูกันว่ากล่องสุดท้ายประจำปีนี้พี่ลิงเนี่ยจะยังดวงเกลืออยู่หรือเปล่านั่นเองเนาะ ไปมาเริ่มกันเลยดีกว่าผมครั้งแรกขอแบบเพี้ยงปืนมาเลยได้ไหม <laughs> เดี๋ยวอันนี้ก็หวังสูงเกินเฮ้ย เมื่อกี้นี่หยุดปืนพอดีนะแต่ว่ามาตกที่กระเป๋าผม รอบที่2ครับผมก็เพิ่ม CP ขึ้นมาอีกนิดนึง ขอเป็นตัวละครเลยได้ไหม มาเป็นชามครับผมเอ้ยไม่แย่ไม่แย่เป็นของ legend ออกของ legend ได้นี่ก็ถือว่าโอเคแล้วผมเพราะว่า rate การออกมันค่อนข้างน้อยนะ ชิ้นถัดมาอย่าบอกว่าเป็น calling card มาเป็นตัวล่อนนะผม ถัดมาน่าจะเป็นรอบที่4รอบที่4อันนี้ต้องตกตัวละครแล้วล่ะปืนก็ได้J358 ครับผมเป็นปืนเหมือนกันเอ้ย ดูไปดูมาเนี่ย J358 skin นี้ก็โอเคอยู่เหมือนกันนะ skin ของตัวซันต้าคริสต์มาสครับผม รอบที่5ผมขอ ปืน QXR Legend ได้ไหมแบบออกมาเลยเนี่ยจะได้ประหยัด CP หน่อยมาเป็นตัว ล่มอ่ะก็ได้ล่มก็ได้ดูทรงแล้วเนี่ยปีนี้พี่ลิงก็ว่าถึงแม้จะเป็นกล่องสุดท้ายเนี่ย ก็น่าจะยังรับชะตากรรมเดิมครับผม <laughs> เกลืออีกแล้ว สี่อย่างสุดท้ายปั๊บมีด คอมแบทมาก่อนโอ้โหดูเหมาแน่นอนทรงนี้ ขอปืนปืนเลยปืนเลยจบได้ไหมปืนตัวละเอ้ยตัวละครออกมาก่อนนะผม บอกเลยว่า น้องนี่น่ารักและสวยมากก็เรียกได้ว่าโอเคอยู่ ความเป็นไปได้1ใน2อย่างครับผม <laughs> พี่ลิงว่ามันไม่น่าออกหรอก QXR คงไม่ดวงดีขนาดนั้นหรอกใช่จากที่คาดการณ์ไว้เป๊ะๆเลยผมดวงเกลืออีกแล้วปีนี้ หวังว่านี่จะเป็นเกลือครั้งสุดท้ายในปีนี้ผม <laughs> หวังว่านะ แล้วก็จัดไปด้วยครั้งสุดท้ายผมครั้งที่10เรียกได้ว่าปีนี้ก็เหมาไปอีกหนึ่งครั้งนั่นเองนะ ก็มาแล้วผมกับปืน skin คริสต์มาสกับปืน QXR ปืน meta ประจำซีซั่นนี้นั่นเอง ในส่วนโมเดลของตัวปืนใน gameplay ผม เอฟเฟกต์กล้อง scope ก็ผมถือว่าโอเคผมไม่ค่อยบังหน้าจอมากเท่าไหร่นะก็ถือว่าเป็นกล้อง scope ที่โอเคเลยผมเวลาทำการส่ายปืนขยับปืนหรือว่าซูมปืนเนี่ยสังเกตว่ากระดิ่งของตัวปืนที่อยู่ด้านซ้ายเนี่ยมันจะขยับไปขยับมาเลยนะก็เรียกได้ว่าเป็นเอฟเฟกต์ที่ดูโอเคมาก ค่อนข้างเก็บรายละเอียดได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะ สำหรับการ reload ผมเมื่อกด reload ปุ๊บเนี่ยก็จะเห็นทั้งปืนแบบเต็มตัว ในส่วนเอฟเฟกต์พิเศษของตัวปืนผมเมื่อเราทำการฆ่าศัตรูได้เนี่ยศัตรูจะตัวแตกแล้วก็มีเอลฟ์เนี่ยวิ่งบริเวณที่ศัตรูตายผมก็เรียกได้ว่าเป็นเอฟเฟกต์ที่น่ารักดีนะ เพราะฉะนั้นผมเราก็ไปดู gameplay ในการเล่นกันดีกว่าผมในส่วนของรายละเอียดเนี่ยพี่ลิงก็ไม่ขอพูดแล้วกันนะสำหรับตัว QXR ผมก็เป็นปืนที่ดีมากในตอนนี้ผมของปืนตระกูลสาย SMG ด้วยกัน วันนี้เนี่ยเราก็จะมาลุยกันในด่านใหม่ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาเลยผมกับด่าน Nuketown รัสเซีย ซึ่งก็จะเป็นในส่วนตัวด่านพิเศษประจำซีซั่นนี้ด้วยกันนะผมเอาจริงมันก็เหมือนกับด่าน Nuketown ปกติทั่วไปนะแต่ว่าสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือจะมีการปรับโมเดลของตัวอาคารบริเวณฉากโดยรอบแล้วก็ภูมิอากาศอีกเล็กน้อยผมให้เข้ากับธีมคริสต์มาส ก็รู้สึกว่าเวลามาเล่นเนี่ยบรรยากาศหรือว่า feel ในการลุยเนี่ยมันค่อนข้างเปลี่ยนไปโดยเฉพาะจุดแอบจุดยิงบางจุดเนี่ยบอกเลยว่าเปลี่ยนไปเยอะอยู่พอสมควรนะก็ลองเข้ามาเล่นกันได้นั่นเองเนาะและเหมือนเดิมสำหรับใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้และเกลือแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมกับผมก็ไปแล้วปิ๊บ
One comes around one today, they don't see things the same. Two up and two out the door, then you have magic. One comes around one today, they don't see things the same. Two up and two out the door, then you have magic.
One comes around one today. They don't see things the same. Two one black, two out the door. Then you have magic. One comes around one today. They don't see things the same. Two one black, two out the door. Then you have magic. One comes around one today. They don't see things the same. Two one black, two out the door. Then you have magic. One comes around one today. They don't see things the same. Two one black, two out the door. Then you have magic. One comes around one today. They don't see things the same. Two one black, two out the door. Then you have magic. One comes around one today. They don't see things the same. Two one black, two out the door. Then you have magic.